สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่อง มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ งวดก่อนเพิ่นให้เข้านะครับ 95 นะครับ แล้วก็ 65 นะครับ เพิ่นให้มาสองคลิปก็เข้านะครับ ทั้งสองคลิป งวดนี้พระอาจารย์ให้มาแล้วนะครับ ให้มาด่วนๆ ให้ต่องวดนะครับ เป็นเลขผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็เลขพระอาจารย์นะครับ งวดก่อนพระอาจารย์กับผู้ใหญ่ใจดีก็เข้าเต็มๆ ทั้ง 65 95 งวดนี้เพิ่นได้ตัวใดนะครับ มาฝากพี่น้องเอฟซีไปกันเลยครับ
ฮัลโหล
นมัสการครับพระอาจารย์
อ้าว
อาจารย์
เล่นตอนจะ โอ้ย ไฟดับหรือเปล่าเนี่ย
ไฟดับเหรออาจารย์
ไฟในห้องมืดไปคือเลย
นี่ เดี๋ยว อาจารย์
ปิดพ่อ ฟังใช้ก่อน บางหันนั่งคุยกับเพิ่น โยมเพิ่นเข้ามา
อ๋อครับ
เพิ่นเข้ามาเอาของดีนำ
โอ้
เพิ่นถืกหลายบาทเหมือนกันน่ะ
โอ้ สาธุอาจารย์ เพิ่นได้ของดีไป เพิ่นมีโชคว่ะอาจารย์
ฮะ
มีหยังล่ะอาจารย์ของดี
เพิ่นมาเอา เพิ่นโชคดีเด้อ แต่ว่ามันหัน มันจ่อโพด มันก็เลยบ่มีหม่องสิซื้อ
ครับผม
ไปแล้วไปซื้อพุ่น ขอนแก่นพุ่น
โอ้ ตัวนี้บ่ปู่อาจารย์
ฮะ
ตัว 59 เฮานี่บ่ครับ 56 เฮานี่บ่
แม่น อันมันเลขมีที่มาเนี่ย มันออกตัวเลขตัวที่มาเนี่ย 59 กับ แล้วถือ 59 59
ครับผม งวดนี้พระอาจารย์ได้แล้วเนาะครับเนาะ
ได้แล้ว โอ้ พร้อมลงเลย
ครับผม คือถ้าควบจะน้อยนะอาจารย์เนาะ งวดก่อนอาจารย์ให้ 65 ครับ แม่น 59 นะครับผม เข้าทั้งล่างทั้งบนนะพระอาจารย์
แม่น
นะครับ งวดนี้พระอาจารย์ได้มาแล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีนำ
ผู้ใหญ่ใจดีนำเนาะอาจารย์เนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ แม่น รู้สึกว่าจะ 65 บ่อาจารย์หรือยังก็
265
โอ้ 265 นะครับ ต่องวดเนาะ
แม่น
ครับ แล้วเพิ่นมาตัดให้ 65
เออ งวดนี้เพิ่นได้มาแล้วเด้อ
ครับผม ตัวไหนครับ อ้าว พร้อมแล้วครับอาจารย์
589
อันนี้ของผู้ใหญ่ใจดีก่อนว่าอาจารย์
แม่น ของผู้ใหญ่ใจดีก่อน
ครับผม
เลขสองตัวนี่
58
79 79 โอ้ 97
เออ 97 นะอาจารย์
97
ครับ
มันนี่เลขฝากมา เลขฝากมา
เลขฝากมานะอาจารย์
เลขฝากมานี่ 8 กับ เพิ่นให้มา 89 หางเดียว
หางเดียวกันเลยนะอาจารย์ครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะ
วันนี้ตัวกันนี่คือ 80 ไปนั่งเลขออกก็มานั่งอยู่นำกัน เพิ่นก็เลยคำนวณให้เห็นเลยนะ
ครับ โอ้ นะครับ
ก็เลยได้เอาความเหมือนกับเลขของพ่อใหญ่ดีเลยกับของพระอาจารย์
ครับ
นำ บัดนี้เลขไม่มาด้วยกัน ตัวหนึ่งเด้อบัดนี้
ครับผม
สองตัวมาตัว
ครับ สองตัวมาตัวนะครับ ตัวใดครับ
วันนี้มี 0 กับ 5
0 กับ 5 นะครับผม
จับคู่ให้ก็คือ 90
90
58
58
แต่ว่าเลข 50 05 นี่บ่มานำกันเด้อ
ครับผม
สิมาตัวหนึ่ง คืองวดว่างหันมันมาตัวหนึ่ง มันมา 5 บ่
ครับผม
3 กับ 5 บ่มานำกัน พิจารณาเบิ่งเลยพี่เด้อ เอาไปเสี่ยงซะก่อน
ครับ ของพระอาจารย์ท่านใดบ่ครับ
เอาไปเสี่ยง
เลขของพระอาจารย์มีบ่งวดนี้ ท่านได้มี ท่านได้เฮ็ดบ่ครับ
ของพระอาจารย์
หรือ
ยังบ่ทันได้เอาลง เพราะมันบ่เข้า
อ๋อครับ เอาลงผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะอาจารย์เนาะ
ผู้ใหญ่ดีกับเลขมันฝากมากับ ตอนนี้ที่ของพระอาจารย์ เอาตัวเปลี่ยนตัวนี้ เอาตัวไอ้เลขที่ว่า ไม่มาด้วยกันนี่คือเลขพระอาจารย์
ครับ โอ้ ไม่มาด้วยกันเป็นของพระอาจารย์เนาะ
ไม่มาด้วยกัน
ครับ
แม่นตัวหนึ่ง แต่สูตรเก่าบ่ทันลง
ครับผม ครับ
โยกเหมือนกัน
ลง สูตรเก่า ลงผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะครับ
มันโยกเหมือนกัน
ครับ เอามาเลย ขอทวนหน่อยนะอาจารย์ ของผู้ใหญ่ใจดีเนาะอาจารย์เนาะ คือ 589 เนาะพระอาจารย์ ฮัลโหลครับ นมัสการครับอาจารย์ ฮัลโหลครับอาจารย์ครับ เอานะครับ พระอาจารย์มาให้มา มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ 589 แล้วก็ 97 นะครับ แล้วก็มีเลขฝากมา 89 กัน 80 เนาะพระอาจารย์
แม่น
ครับ เลขไม่มาด้วยกัน มี 0 กับ 5 นะครับ พระอาจารย์คัดให้มาแล้วคือ 90 กับ 58
แม่น
แต่ว่า 05 50 เนี่ยบ่มาเนาะอาจารย์เนาะ บ่มานำกันเนาะครับเนาะ มาตัวใดตัวหนึ่ง
บ่มา บ่มา
ครับผม ก็ถือว่าผู้ใหญ่ใจดีให้เข้าคักนะครับ ในงวดก่อนให้ 56 กับ 59 เข้าบนเข้าล่างนะครับ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีให้ด่วนๆ ให้ต่องวดเลยนะครับ เอฟซีผู้ใดท่านใดอยาก ให้กำลังใจผู้ใหญ่ใจดีพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ สามารถติดต่อผ่านเบอร์โทรหมอรวยได้เด้อนะครับ เดี๋ยวหมอรวยจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับเด้อนะครับ อยากให้กำลังใจพระอาจารย์นะครับ ก็สามารถติดต่อผ่านเบอร์โทรหมอรวยได้เด้อนะครับ มื้อนี้วันศีลเนาะพระอาจารย์
เออ แม่นวันศีล มื้อนี้ศีลนั่น ศีลดับ
ศีลดับบ่อาจารย์
5 ค่ำ
ครับ
กินข้าวสาก
ข้าวสากนะครับเนาะ
ข้าวสากลาว
ครับ โอ้ ข้าวสากลาวบ่อาจารย์
ข้าวสากลาว ไทยเขากินมาแล้ว
ครับ โอ้ บ่มื้อเดียวกันเนาะ
แม่น แม่น เลขเพิ่นฝากมา เพิ่นวิ่ง 8 เด้อ
โอ้ ฝากมาวิ่ง 8 เนาะอาจารย์นะครับเนาะ
ว่างั้นเพิ่นบ่กล้าลง เพิ่นว่าบ่กล้าเว้าเรื่องเลขวิ่งนะ เพราะเนี่ยมันบ่เข้า บัดนี้เพิ่นว่า
ครับ
มั่นใจ เออ เพิ่นมั่นใจ เพิ่นเลยว่าเลขสองโตนี่
ครับ
เพิ่นวิ่ง 8
ที่ฝาก
วิ่ง 8 บนล่าง เอาว่าซั่นเด้
ครับ วิ่ง 8 เลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับ
เอาไปเสี่ยงก่อนเด้อ เอฟซีเด้อ จั่งค่อยไปลงทุน จั่งค่อยพิจารณา แต่ว่ามันมีโชคมีชัย
ครับ
นำกัน เอาไปเสี่ยงไปก่อน ฝันดีจั่งค่อยพิจารณา
ครับผม
ถ้าฝันบ่ดีก็ปล่อยผ่านเนาะ
ครับผม ต้องกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายเด้อนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางดีๆให้เอฟซีนะครับ เทิงผู้ใหญ่ใจดี เทิงเลขฝากมาเนาะพระอาจารย์เนาะ นะครับ ขอให้โชคหมานนำอีกเด้อนะครับ ในงวดนี้นะครับ เดี๋ยวเอฟซีผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ก็ผ่านเบอร์โทรหมอรวยก่อนก็ได้นะครับเนาะอาจารย์ นะครับ เดี๋ยวให้ได้ จ้า ให้มีผู้ใดฝากมาได้หมอรวยติดต่อฝากถวายพระอาจารย์เนาะครับเนาะ นะครับผม
จ้า
ต้องกราบนมัสการลานะครับ ขอบคุณพระอาจารย์หลายที่แบ่งปันนะครับ
จ้า เจริญพร
ครับ สาธุครับอาจารย์ครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เลขพระอาจารย์นะครับ ร่มโพธิ์นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ งวดก่อนก็ให้เข้าถึง 56 แล้วก็ 59 นะครับ เอานะครับ งวดนี้ก็ตามต่อพี่น้อง เฮงๆปังๆ คัดเอาเด้อพี่น้อง มักตัวใดคัดเอานะครับ เฮงๆปังๆ ร่ำๆรวยๆ สุขสุขคนครับ